สวัสดีครับ วันนี้ก็ออฟอยู่ที่ Madrid นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพามาดูห้อง อันนี้ก็คือ เพิ่ง land เนาะแล้วก็มีนัดเพื่อนเดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูห้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำอันนี้ก็จะรกๆเนาะทุกคน เพราะว่าเราอะเพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ นะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้อง นะครับผมทีวีแล้วก็เตียงนอน for two nights นะฮะ ออกปองออกไปข้างนอกก็นี่ this is Madrid นะครับผม ท้องฟ้าสวยมากทุกคน ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างนอกกันนะครับ แล้วก็ลองไปหาอะไรทำกันข้างนอก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ คุณเจ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปที่สถานีโอเปร่ากันนะ คนตอนนี้มีความงงมาก เราจะไปที่โอเปร่า this one นะ เราก็ จะไป have a tour กัน multi card one metro single stations สี่ยูโรก็จึ้งอยู่นะ
ก็ถือว่าก็ถือว่าแอบ
ดูสิจะเกิดอะไรขึ้น ไปโอเปร่ากันจ้า อันนี้ก็เป็นบัตรนะทุกคน ไม่รู้ว่าอันนี้มันเติมเงินได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม Hi ทุกคนตอนนี้นะฮะก็อยู่ที่ Teatro Nacional นะครับผม
ว้าวสำเนียงได้มากเวอร์
อยู่กับสาวสวยแขกรับเชิญ ตอนนี้อยู่กับ The Queen Isabel นะฮะ มาไหว้ชีแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเอ่อ walk กันนะครับ ซึ่งที่ต่อไปที่เราจะไปก็ จะเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูต่อ
อะไรไม่รู้เพราะว่าแล้วแต่ว่าจะหลงไปไหน
จำไม่ได้ ใช่จำไม่ได้เออ
นะคะ
ตอนนี้กำลังไปที่ Plaza Mayor นะฮะ Plaza Mayor ทุกคน เมื่อกี้เราเจอ Queen Isabel ที่สองนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับ King Felipe ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เฟลิเป้ ตรงนี้คือ Plaza Mayor นะครับ เป็นเหมือนแบบพลาซ่าที่แบบ ที่คนเยอะมากอะทุกคนเห็นนะเดี๋ยวจะถ่ายคนให้ดู คนตอนนี้จะบอกว่าเราประทับใจกับที่นี่มาก เออ ตอนเนี้ย
ยังไง
Mercado de San Miguel เมื่อกี้เข้าไปพบว่า
แน่นจึ้ง
ซึ่งไม่สามารถที่จะซื้ออะไรได้เลย
แบบเดินเข้าไปข้างในไม่ได้เลยค่ะทุกคน
ตอนนี้ก็ คุณพี่หิวใช่ไหม
หิวไม่รู้จะกินอะไร
อ่า เดี๋ยวเราหาอะไรกินแถวนี้กันดีกว่า
ไปดูร้านนมราคาบาซิ
อ่ะไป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  ไปหาอะไรกินกันก่อนเนาะ คนตอนนี้เรามากินข้าว แล้วก็มีสิ่งนี้ จริงๆ ป้า ป้าที่เป็นเจ้าของร้านอ่ะเขาน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวให้ดูอาหาร อันนี้มีความใหญ่มาก ซึ่ง Aquí estamos en Madrid y me gusta mucho esto cerveza. Okay, so we are with Adon Alvaro de Bazan. De Bazan. แล้วมีความธงแบบธง แอล จี บี ที ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้เนาะ Catedral something. Yeah, very beautiful. อันนี้คือใครเอ่ย
ไหน
ไม่รู้ว่าซัน ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พระราชวังนะเธอ Very nice.
Very very นี่เหรอ
I think อันนะ next to this one พระราชวังอันนี้คือสักอย่างอะตอนนี้เราอยู่ที่ Chapel something. We are with Totus Tuus. Totus Tuus.
ทูสทูส
We are here with Totus Tuus. Wow, nice, right?
เขาจะมีแบบภาพเขาปกติ
สวยมาก ไม่รู้ว่าเข้าไป เธอเราว่าเราเข้าไปได้นะตรงนั้นน่ะ เราเข้าไปดูกันปะทุกคนตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วอะสวยมาก พูดดังไม่ได้เขาบอกให้เงียบๆ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโบสถ์นะ คือตอนนี้เงียบมาก แต่จะบอกว่าโบสถ์สวยมากทุกคน แล้วก็มีแบบพวกรูปปั้นพระแม่มารี แล้วก็พวก อ่า บาทหลวงอะไรอย่างเงี้ยครับผม เยอะมากทุกคน ดูสิ ข้างหลังก็จะเป็นพระแม่มารี เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นมาดูภาพสวยงามทุกคน Oh my god ปังอลังการมาก เดี๋ยวให้ดูภาพ ตอนนี้เราอยู่ที่ Palacio Real de Madrid สวยงาม นี่ทุกคนอันนี้ก็คือ Palacio de Palacio Real de Madrid
ว่าสั้น
เออ สวยมาก ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ Puerta del Sol นะครับ ร้อนมาก ทุกคนวันนี้พอลาขี้เกียจเนาะก็เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า ที่ Madrid อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ บ๊ายบาย ทุกคน vlog ยัง ไวน์ที่นี่ถูกมาก oh my god ดูสิ โห ต้องจัดต้องจัด ดีทุกคน วันที่สองแล้วนะครับ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ออฟจะพาไปดูสนามหลักของเรอัลมาดริดนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังเดินไปจะบอกว่า วันนี้ alone จ้า เพราะว่าเพื่อนสาวที่น่ารักบินกลับไปแล้วที่โดฮานะฮะ จะสังเกตเห็นว่ามีสิวขึ้นบนจมูก ควรจะบอกว่าเวลาบินอะสิวแบบผดขึ้นมาเยอะมากเลยอะ เฮ้ยเซ็งเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วแหละ เดี๋ยวเดินไปดูสนามกันครับ ทุกคนก็คือเมื่อกี้ บัตร metro เว้ย คือเราลืมหยิบมาเว้ยเราก็เลยต้องแบบ ซื้อใหม่ซึ่งแบบแพงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า ถ้าทุกคนมาต้องดูดีๆนะ แล้วก็ตอนนี้เมื่อกี้ขึ้นไปดู สนามของ เรอัลมาดริดเธอ สรุปปิดจ้า ก็เลยต้องไปที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสวนกัน ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ Banco de España นะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไป Retiro Park กัน คนตอนนี้เราอยู่ที่ Puerto something เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนกันนะฮะ เป็นแบบแดดร้อนแต่แบบไม่มี feel ที่แบบอยากใส่แบบเสื้อข้างนอกเลยทุกคน Wow, I wish we have this in Thailand. บรรยากาศดีมาก โอ้ทุกคนมาเที่ยวคนเดียวก็คือแบบไม่สามารถที่จะหาคนมาถ่ายรูปให้ได้นะฮะก็ต้องเดินเที่ยวตะลอนตะลอนอย่างนี้ต่อไป เรื่อยๆ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมาดู La Rosaleda อะไรอะ Cecilio Rodriguez มันคืออย่างเงี้ย เข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร มันคือสวน ดอกไม้ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ก็คือร้อนมากนะ ตอนนี้กำลังเดินหาไอ้สวนไอ้ ตึกแก้วอยู่อะทุกคน เดี๋ยวไปเดินหาต่อดีกว่า ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ข้างใน เรือนกระจก กลางสวนนะฮะเดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ตอนเข้ามาเขาถามด้วยว่ามากี่คนแล้วก็มาจากประเทศไหน เออคิดว่าเขาน่าจะแบบทำแบบพวก statistics เนาะ เนี่ย ข้างนอกก็สวยมากทุกคนคือแบบดีอะ แต่ดูซิข้างในนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้คืออะไรไม่รู้แต่ว่าก็คือมา ทุกคนตะกี้เข้าไปดูแล้วแหละข้างในนะครับมันเป็นเหมือนแบบที่จัดนิทรรศการเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปไม่ได้ก็เลย ออกมาเล่าดีกว่ามันเป็นเหมือนแบบภาพแนว abstract อะซึ่งเราก็ไม่ค่อยเข้าใจใครที่มีโอกาสก็แวะเข้ามาชมได้นะครับคิดว่านิทรรศการน่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใครนะครับแต่ก็แวะ เยี่ยมสักหน่อย เอาจริงไหมทุกคนก็คือปิดปิดทริป Madrid ด้วยความแบบ งงๆเนาะเพราะว่า <coughs> ออกไปครั้งเนี้ยเราไม่มี plan แล้วก็เราอ่ะมี day off หนึ่งวันก็คือวันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยออกไปคนเดียว แล้วก็ออกไปก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็ออกไปเดินดูโน่นดูนี่วันนี้ก็ไปที่ สวนเรติโรมานะฮะแล้วก็ ไปดูโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ได้ซื้ออะไรมากเพราะว่าปลายเดือนเนาะ เงินค่อนข้างร่อยหรอแล้วก็ อืม ก็อาจจะบอกว่าคลิปรอบนี้มันก็อาจจะมีความงงๆนะเพราะว่าเราก็ถ่ายเท่าที่เราถ่ายได้เป็น feel แบบอยาก ดื่มด่ำกับบรรยากาศรอบตัวมากกว่านะฮะสำหรับสเปนรอบนี้ก็บอกเลยว่าเราชอบมากเราแบบ love เพราะว่าเอาจริงๆคนที่นี่น่ารักมากไม่ว่าจะไปร้านไหนทุกคนแบบ supportive ทุกคนแบบช่วยเหลือ แล้วก็ โอเค overall โอเคมากแล้วก็ ผู้คนหน้าตาดีมากนะ ใครที่ชอบมาส่องอะไรเงี้ยก็แนะนำมาที่ Madrid ได้นะครับผม คิดว่ารอบหน้าก็จะพยายามขอ flight มาที่นี่อีกนะถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็ ไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับผมดูกันว่าจะไปที่ไหน วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ